ต่อสวิตช์ต่อหลอดไฟเป็นเรื่องง่ายใครๆก็ทำได้ แต่จะต่ออย่างไรให้ถูกต้องตามหลักการและปลอดภัย หลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อหลอดไฟต่อสวิตช์ให้ถูกต้องตามหลักการ และผลของการต่อผิดวิธีจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อสวิตช์ควบคุมหลอดไฟที่ถูกต้องตามหลักการนั่นเองนะครับผมซึ่งปกติโดยทั่วไปนะครับที่เราต่อกันนะครับ หลายๆคนต่อกันก็คือว่าต่อสวิตช์เปิดหลอดไฟออก เปิดหลอดไฟติดเป็นใช้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้หลักการต่อวิธีที่ถูกต้องนะครับ เปลี่ยนแปลงวิธีการต่อนิดเดียวนะครับผมโอเค เรามาดูกันเลยครับว่าวิธีการต่อที่ถูกต้องมันเป็นยังไงมาเลยครับ ครับผมอันนี้คือวงจรการต่อสวิตช์ควบคุมหลอดไฟนั่นเองนะครับผมตรงนี้คือสัญลักษณ์ของหลอดไฟ อันนี้ของสวิตช์นะครับผมแล้วก็ที่นี้คือ terminal นะครับขั้วต่อสายนั่นเอง และตรงนี้คือไฟบ้านนะครับ220 โวลต์ที่จ่ายมานะครับไฟบ้านเรานะครับมันจะมีสายไฟ 2 เส้นนะครับที่ใช้กันในบ้านเราทั่วไปนะครับผมก็มีสายไลน์นะครับสัญลักษณ์คือ L สาย neutral สัญลักษณ์คือ N นะครับผมซึ่งสายไลน์กับ neutral มันเป็นภาษาทางไฟฟ้านะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจกันง่าย ๆ ก็คือว่าสายไลน์นะครับคำว่าไลน์เนี่ย L เนี่ยเมื่อเราใช้นะครับไขควง test ไฟเนี่ยนะครับจิ้มตรงนี้วัด test ตรงสายไลน์นะครับผมมันจะมีไฟโชว์ไฟติดตรงที่ไขควงนั่นเองนะครับผมส่วนสาย neutral เนี่ยถ้าเราใช้นะครับไขควง test ไฟเนี่ยเช็คตรงนี้มันจะไม่มีไฟติด นะครับผมก็เข้าใจตามนี้เลยนะครับผมก็เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับลายคือสายที่มีไฟ สาย neutral คือสายที่ไม่มีไฟนั่นเอง หลักการต่อนะครับที่ถูกต้องก็คือว่าสายลายนะครับสวิตช์เนี่ยนะครับผมสวิตช์จะเป็นตัวตัดต่อไฟ จะต้องเอานะครับสายลายเนี่ยผ่านสวิตช์นะครับผมสายที่มีไฟเนี่ยผ่านสวิตช์นะครับ นี่นะครับหลักการคือง่ายๆตามนี้เลยนะครับผมซึ่งโดยทั่วไปก็จะต่อยังไงก็ได้ให้หลอดไฟมันติด แต่จะดีกว่าไหมครับว่าถ้าเราต่อตามหลักการที่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะปลอดภัยแล้วก็ถูกต้องตามหลักการนั่นเองโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูการต่อนะครับวงจรจริงกันเลยครับผม ครับผมโอเคนะครับ อันนี้คือเป็นวงจรการต่อใช้งานสวิตช์ควบคุมหลอดไฟนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ผมต่อตามวงจรนะครับผมนี่นะ ด้านบนนี่เลยนะครับนี่นะก็มีสวิตช์ผ่านเข้าหลอดไฟนะครับ ตรงนี้ก็เป็น terminal ขั้วต่อสายแล้วก็ผ่านสวิตช์เข้าหลอดไฟนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจ่ายไฟมาเลยนะครับ สังเกตที่เข็มมิเตอร์ตรงนี้ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ไฟมีนะครับที่ขึ้นที่ 220 โวลต์นะครับผมโอเคนะ ที่ผมบอกว่า ตามหลักการก็คือว่าเราจะต้องต่อสายไลน์หรือว่าสายที่มีไฟนะครับ ผ่านสวิตช์เท่านั้นนะครับนี่นะก็ตรงนี้คือ neutral เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ test ให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าอันนี้คือสายไลน์นะครับ นี่ไขควง test ไฟนะครับผมจะลองเช็คตรงสายไลน์นะครับผมปึ๊บ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นนะครับนี่นะไฟติดเห็นไหม นี่ไฟติดนะครับ นี่ อันนี้คือสายไลน์สายไลน์คือสายที่มีไฟนะครับเมื่อใช้ไขควงเทสไฟเช็คนั่นเองโอเคนะครับก็ตรงนี้สายนิวตันจะไม่มีไฟขึ้น เห็นไหมครับ ก็โอเคนะ ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ไฟมันมาแล้วนะครับผมไฟจะมารอผ่านอยู่ที่จุดขั้วสวิตช์ตรงนี้ เห็นไหมครับไฟเนี่ยตรงนี้นะครับจ่ายมาตรงนี้ละมารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมซึ่งไฟจะยังไม่ผ่านมาที่ตรงนี้นะนี่นะครับเห็นไหมตรงหลอดยังไม่มีไฟนะครับผม เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับไฟจะจ่ายมาเข้าหลอดไฟเลยนะครับดูนะผมเปิดเลยปึ๊บ เห็นไหมครับสังเกตที่ ไขควงเช็คไฟนะครับไฟผ่านมาแล้วเห็นไหมครับก็ตรงนี้กับนิวตันสายนิวตันจะไม่มีไฟเห็นไหมครับผม โอเคนะครับผมนี่ถ้าปิดปุ๊บไฟก็จะหายไปนะครับผมนี่นะไฟไม่ติดละ ไฟก็จะมารออยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้ขั้วของสวิตช์ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟก็จะผ่านไปได้นั่นเองนะผมนี่นะไม่มีไฟนะผมพอเปิดปุ๊บนี่หลอดไฟติดแสดงว่าไฟมาแล้วปุ๊บ แล้วที่บอกว่านะครับถ้าต่อผิดวิธีนี่ผลมันจะเป็นอย่างไรต่อผิดวิธีผลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมลองเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสลับสายนะครับผมเอาสายสวิตช์เนี่ย ต่อมาทางนิวตันบ้างนะครับแล้วก็สลับสายกันนั่นเองโอเคนะครับผมดูนะปึ๊บเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับนี่เพื่อความปลอดภัยผมสลับสายนะครับนี่อันนี้คือเมื่อกี้อันนี้ตำแหน่งนี้คือลายนะผมนี่นะ ลองเอาสายลายนะครับผม นี่สลับกันบ้างนะครับผมนี่ สลับกันเลยนะครับผมตรงนี้ปิดไฟแล้วนะครับผมปึ๊บ นี่ สลับนะครับดูว่าเป็นยังไง ปึ๊บ นี่ ตอนนี้ผมสลับเห็นไหมครับ เห็นนะ เปิดไฟมาเลยปึ๊บ ตำแหน่งนี้นี่ นะครับอันนี้คือลายนะผมเห็นไหมแล้วผมลองเปิดไฟนะผมเปิดสวิตช์ไฟเลยนะปึ๊บ นี่ ก็ไฟติดเหมือนเดิมนะผม เห็นไหมปิดเปิดได้เหมือนกันแล้วมันต่างกันตรงไหนที่บอกว่าต่อผิดวิธีผลจะเป็นอย่างไรผลมันก็คือมันจะเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัยนั่นเองนะครับผมนี่นะสมมติว่าสวิตช์ตรงนี้นะผมยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับผมสังเกตนะ ดูนะครับนี่สังเกตตรงไขควงนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟแต่ว่าไฟไปอยู่ที่หลอดแล้วนะครับผมนี่นะไฟไปอยู่ที่หลอดแล้ว นะครับเห็นไหม ไฟมาอยู่ที่หลอดแล้วนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับผมนี่นะไฟมาอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับผมนี่เป็นเส้นกลับนะครับผมนี่นะสายไฟนะครับผมถ้าเราสลับสายกันเห็นไหมไฟมันไม่ได้ผ่านสวิตช์นะครับสวิตช์ไม่ได้ตัดสายลายนะครับไฟมันจะไปอยู่ที่หลอดแล้วถ้าเราดูจากที่ผมต่อตรงนี้อาจจะนึกภาพไม่ออก ถ้าใช้งานจริงนะครับสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้สวิตช์ไฟเราจะอยู่ที่ผนังบ้านตรง พวก บล็อกสวิตช์ใช่ไหมครับ แต่หลอดไฟของเรามันจะอยู่บนเพดานบนผนังนะครับผมซึ่งผนังบ้านเราบางครั้งเป็นโครงเหล็กนะครับผมเป็นโครงเหล็กก็มีโอกาสนะถ้าสายไฟตรงเนี้ยเสื่อมสภาพนะครับหลอดไฟเราอยู่ตั้งอยู่ด้านบนเพดานหรือว่าโครงเหล็กเนี่ยถ้าหลอดไฟเราเสื่อมสภาพสายไฟเราเสื่อมสภาพก็มีโอกาสสายไฟตรงนี้นะครับมันช็อตลงกราวลงโครงมีโอกาสทำให้เราโดนไฟดูดได้สมมุติว่าผมจะทำการเปลี่ยนหลอดไฟด้านบนบ้านนะที่บนบ้านที่ติดนะครับผมทำการเปลี่ยนหลอดไฟเงี้ยนะครับผมนี่นะสมมติว่าจะเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยถ้าเกิดมือเปียกชื้นหรืออะไรเงี้ยพลาดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราโดนไฟดูดไฟช็อตได้นะครับผมโอเคนะดูนะนี่ขั้วหลอดนะครับผมเดี๋ยวนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ ไฟมันไปอยู่ที่ขั้วหลอดแล้วถ้าเกิดเราซ่อมทำการซ่อมแก้ไขอะไรเนี่ย เราปิดสวิตช์ไฟก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็อันตรายเห็นไหมครับนี่ยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับผม นี่ ก็ถ้าซ่อมไม่ปิดเบรกเกอร์ก่อนก็ใช่นะผมการปิดเบรกเกอร์ก็เพื่อความปลอดภัยแต่นะครับจะดีกว่าไหมถ้าเราปิดแค่สวิตช์ตรงนี้นะครับสามารถตัดไฟได้เลยเนี่ยอันนี้คือเปลี่ยนวิธีการนะครับเปลี่ยนวิธีการต่อเท่านั้นเองนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับไหนๆเราก็จะต่อแล้วก็เราก็ต่อให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งครับอีกข้อหนึ่งนะครับผมที่มีผล เลยนะครับสำหรับถ้าเป็นหลอดแบบนี้จะไม่มีผลอะไรแต่มันจะมีผล ถ้าเป็นหลอด LED นะครับบางหลอดนะ ท่านผู้ชมบ้านใครนะผมเวลายังไม่ได้เปิดสวิตช์เลยนะครับผมหลอด LED นะครับบางชนิดเลยนะครับผม ถ้าไม่ได้เปิดไฟเลยเนี่ยมันจะมีแสงไฟนะครับผมเรืองๆนะครับแสงไฟเรืองๆเนี่ยยิ่งถ้ามืดๆนะครับจะเห็นเลยว่ามันไม่ได้เปิดไฟแต่ว่าไฟมันติด เป็นไปได้ยังไงนะผมตรงนี้สาเหตุก็จะเกิดจากการต่อนะครับที่ผิดวิธีแบบนี้คือไม่เอาสายที่มีไฟตัดผ่านสวิตช์นั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นหลอด LED เนี่ย ไม่เปิดสวิตช์แต่ไฟติดนะครับผมมาเลย อันนี้นะครับเป็นหลอด LED นะครับหลอด LED แบบกลมผมไม่มีนะครับผมใช้สปอตไลท์ LED ขนาด50 วัตต์นะครับนี่นะเป็นหลอด LED นั่นเองนะครับนี่สปอตไลท์ LED นะครับชนิดเดียวกันนั่นเองเดี๋ยวผมลองเปิดไฟมาเลยนะครับนี่ไฟมาแล้วนะครับผมลองเปิดเลยนะครับผมนี่นะอันนี้ต่อแบบถูกต้องเลยนะครับ สายไลน์นะผ่านสวิตช์นั่นเองนะผมโอเคนะนี่ไฟมารออยู่ตรงนี้ละตรงสวิตช์นะครับผมนี่นะเปิดสวิตช์เลยปึ๊บ เห็นไหมครับ แสงสว่างสว่างมากเลยนะครับโคมสปอตไลท์ LED 50 วัตต์ตรงนี้นะครับผมนี่ ก็ไม่มีผลอะไรนี่ต่อตามปกตินะผมนี่นะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะผมนี่นะไฟมันไปไม่ถึงหลอดนะครับนี่นะไฟยังไม่มานะนี่เพราะเราต่อถูกต้องนั่นเองไฟมันไม่ผ่านสวิตช์นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะลองสลับนะครับผมลองสลับนะ โอเคนะครับผม ก็ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ จะสลับเอาสายลายนะผมไม่ผ่านละนะครับผม ลองสลับดูนะว่าผลมันเป็นยังไงจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อต่อกับหลอด LED นะผมนี่นะปึ๊บ สลับตรงนี้เลย ปึ๊บ นี่ เอาสวิตช์มาตัดผ่านสายนิวตันบ้างนะผมโดยไม่ผ่านสายลายดูนะครับผม ว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับนี่คือสลับแล้วนะครับผมนี่ เอาสวิตช์นะครับสายนิวตันผ่านสวิตช์บ้างนะครับสายลายไปทางโน้นเลยนะเปิดไฟมาเลย ปึ๊บผมเปิดไฟมานะครับผมนี่นะตอนนี้นะครับนี่สายลายนะผ่านมาทางนี้นะเห็นไหมไฟไปอยู่ที่หลอดแล้วถ้าสังเกตนะครับผมสังเกตเนี่ย หลอดไฟตรงนี้มันจะติดเรืองๆแล้วนะครับยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะครับ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มันถ้ามืดจะเห็นชัดเจนมากนะครับนี่นะถ้ามืดจะเห็นชัดเจนมากเลย ดูนะครับนี่ คือสังเกตว่าไฟจะติดหน่อยๆนะครับผมยังไม่ได้เปิดไฟเลยแต่ถ้าเปิดไฟดูนะครับถ้าเปิดไฟปุ๊บ นี่ ถ้าเปิดไฟก็จะสว่างตามปกติของมันนั่นเองแต่ถ้าปิดไฟนะครับ นี่มันจะมีหลอดไฟติดเดี๋ยวผมหากล่องมานะผม นี่ครับผมเอาหลอดสปอตไลท์ LED นะใส่ในกล่องเพื่อให้มืดนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดเจนนะผมอันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะผมแต่มีไฟติดเรืองๆผมเปิดไฟดูนะครับปึ๊บเห็นไหม เมื่อผมเปิดไฟนะผมก็สว่างมากเลยนะพอปิดไฟปุ๊บสังเกตนะครับไฟมันยังเรืองๆอยู่นะถ้าผมปิดเบรกเกอร์นะครับดูนะ ปึ๊บ นี่ชัดเจนไหมครับนี่ถ้าเปิดเบรกเกอร์นะ นี่ เห็นไหมครับอันนี้เปิดเบรกเกอร์มาแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ นะครับเพราะว่า ต่อนะครับต่อเอาสวิตช์ตัดสายนิวตันไม่ตัดสายลายนะครับผมเพราะฉะนั้น หลอดยังมีไฟเรืองๆอยู่นะครับผมเห็นไหม เรืองๆเลยนะครับนี่นะ ถ้า เปิดไฟปุ๊บนี่ก็สว่างนะครับผมนี่ มันยังมีไฟอยู่นั่นเองยิ่งถ้ากลางคืนมืดๆนี่มันจะเห็นชัดเจนมากนะครับนี่ถ้าผม ปิดเบรกเกอร์นะครับปุ๊บ นี่เห็นไหมปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมไฟมันดับนะครับเนี่ยไฟมันดับไขควงตรงนี้คือปิดเบรกเกอร์แล้วไฟตรงนี้ก็ไม่มีละนะครับผมแต่พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันได้เปิดสวิตช์เลย เห็นไหมไฟมันไปถึงหลอดแล้วพวกหลอด LED นะครับมันนะเป็นหลอดพลังงานต่ำนะครับผม แค่มีไฟไปยังไม่ได้เปิดสวิตช์มันก็ นี่เห็นไหมก็มีผลด้วยนะเห็นไหมผมเอามือจิ้มตรงเนี้ยกระพริบด้วยเห็นไหมครับ ก็มีผลหมดเลยนะครับผมเปิดสวิตช์ก็ปกติ เห็นไหมครับก็ชัดเจนนะครับผม ตามนี้เลย ครับผมก็โอเคนะครับผมโอเคเลยนะครับ ก็ผลการทดลองประมาณนี้นั่นเองนะว่าการต่อที่ถูกต้องตามหลักการเนี่ยผลจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าต่อแบบทั่วไปเนี่ยต่อให้หลอดติดนะครับต่อให้หลอดไฟสว่างก็จบอันนั้นก็ ใช้งานได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าไหนๆถ้าเราต่อแล้วนะครับถ้าเราต่อตามหลักถูกต้องความปลอดภัยมันก็จะมีผลประมาณนี้นั่นเองนะผมโอเคนะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ